อัปเดตความเคลื่อนไหวมาร์คแบม GOT7ค่ะ วันนี้นะคะ BamBam ค่ะมา Good Morning แฟนๆ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ด้วยรูปนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นรูปที่ BamBam นะคะเพิ่งจะตื่นนอนนะคะ และก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะแฟนๆค่ะไปคอมเมนต์นะคะ บอกว่าอยากได้เงินต้องทำงาน อยากให้แบม fan talk นานๆ ต้องทำไงอะครับ BamBam ก็มาตอบกลับนะคะคุณผู้ชม BamBam ค่ะบอกว่าทำใจครับ นอนต่อละ bye bye และยังมีอีกหนึ่งคำขอจากแฟนๆนะคะ เป็นอะไรไปดูกัน แบม ฉันมีหนึ่งคำขอได้โปรดทำอะไรบางอย่าง และนำจินยองออมมากลับมาให้เราด้วย เราคิดถึงเขา แต่เขาไม่อยากปรากฏตัวแม้แต่สัปดาห์ละครั้ง BamBam ค่ะตอบกลับนะจ๊ะ ตอบกลับด้วยรูปนี้ค่ะคุณผู้ชม พีคมากนะจ๊ะ เรียกว่าแกงออกมาแล้วหนึ่งนะคะ ไม่เกลียนไม่ใช่ BamBam อย่างแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ กับ Mark tuan จ้ะ วันนี้ค่ะ Mark tuan นะคะมาโพสต์ Twitter ค่ะ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า หวังว่าพวกคุณจะสนุกกับ Last breath อาทิตย์นี้น่าจะทำ Chat with Mark ดีไหม ตอบเลยว่าดีค่ะ Last breath มาแรงทุกแพลตฟอร์มค่ะ แฟนๆหวีดสนั่นทวิตเตอร์นะคะ ในวันนี้นะคะทวิตเตอร์คึกคักแต่เช้าเลยนะคะ กับแฮชแท็กเช้านี้ฟัง Last breath อย่างนะคะ ซึ่งหลังจากที่ Mark tuan นะคะ ปล่อย MV Last breath ในวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เพลงก็ติดแฮชแท็กเพลงมาแรงอันดับที่ 1 ตั้งแต่วันแรก และเช้าวันนี้นะคะ 16 พฤศจิกายนก็ยังมาแรงด้วยอันดับที่ 1 on Trending for Music บน YouTube นะคะ เช่นเดียวกันกับ Twitter นะคะ ที่เช้าวันนี้ค่ะ เหล่าอากาเซ่นะคะหวีดบน Twitter จนแฮชแท็กเช้านี้ฟัง Last breath อย่างติดเทรนด์มาแรงอันดับที่ 1 ในประเทศไทยไปด้วยเช่นเดียวกันจ้า ไปดูทางฝั่ง Instagram นะคะ วันนี้ค่ะมาร์กก็มาโพสต์ขอบคุณแฟนๆนะคะ โดยแปลเป็นไทยได้ว่าเรื่องราวลึกๆข้างในของผมที่อยากจะแบ่งปัน นี่คือภาพบางส่วนจากมิวสิกวิดีโอขอขอบคุณทุกการสนับสนุน So proud of you ค่ะ Mark tuan และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวจากมาร์คแบม GOT7นะคะ ที่เรานำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ หากคุณชอบใจนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า